สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ในช่วงนี้นะคะ เริ่มต้นกันที่เมื่อวันที่ 4 มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ เป็นวันอ้วนโลก ทางสสส.จึงร่วมกับเครือข่ายคนไทยไร้พุงจัดเสวนาถอดบทเรียนสถานการณ์โรคอ้วนในประเทศไทยค่ะ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.ได้ร่วมกับเครือข่ายคนไทยไร้พุงจัดเสวนาถอดบทเรียนสถานการณ์โรคอ้วนในประเทศไทยเนื่องในวันอ้วนโลกซึ่งตรงกับวันที่ 4 มีนาคมเพื่อให้ทุกคนตระหนักถึงภัยเงียบที่แฝงมากับพฤติกรรมการบริโภคที่ไม่เหมาะสมจนน้ำหนักเกิน โดยโรคอ้วนลงพุงเกิดจากการมีไขมันสะสมในช่องท้องมากเกินไป ไขมันนี้จะแตกตัวเป็นกรดไขมันอิสระเข้าสู่ตับ มีผลให้อินซูลินออกฤทธิ์ได้ไม่ดี ทำให้เกิดเป็นโรคอ้วนลงพุง ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของโรคเรื้อรังต่างๆ เช่น โรคซึมเศร้า โรคข้อเข่าเสื่อม โรคกั้นปัสสาวะไม่อยู่ ซึ่งจะทำให้คุณภาพชีวิตลดลง เพิ่มอัตราการเสียชีวิต อย่างไรก็ดีทุกคนสามารถป้องกันโรคอ้วนได้ด้วยหลัก 3 อ คือ 1. อ อาหาร ควบคุมน้ำหนักโดยปรับเปลี่ยนการกิน หันมากินอาหารแบบ 2-1-1 เป็นแนวทางการกินอาหารอย่างง่าย ตามคำแนะนำของกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข เพื่อให้ได้ปริมาณอาหารที่เหมาะสม และได้สารอาหารครบทั้ง 5 หมู่ เน้นเนื้อสัตว์ไม่ติดมันและเนื้อปลาค่ะ 2. อ ออกกำลังกาย โดยทางองค์การอนามัยโลกได้แถลงข้อแนะนำล่าสุดด้านกิจกรรมทางกายในปีที่แล้ว ในนิยามทุกขยับนับหมด ซึ่งหมายความว่าทุกกิจกรรมที่มีการใช้พลังงานในทุกระยะเวลาเป็นประโยชน์ต่อร่างกาย โดยทางองค์การอนามัยโลกได้แนะนำให้ผู้ใหญ่และผู้สูงอายุมีกิจกรรมทางกายแบบแอโรบิกอย่างน้อย 150-300 นาทีต่อสัปดาห์ นอกจากนี้จะต้องลดพฤติกรรมเหนื่อยนิ่งอีกด้วย และ 3 อ อารมณ์ความรู้สึกจะต้องควบคุมความรู้สึกโดยใช้หลัก 3 ส คือสกัดสิ่งกระตุ้นที่ทำให้หิว สะกดใจไม่ให้บริโภคเกิน สะกิดให้คนรอบข้างช่วยเหลือและเป็นกำลังใจขณะลดน้ำหนักค่ะ
ขออนุญาตคุยนะ มันเท่าตัวเลย
ค่ะแนวทางการบริโภคอาหารเพื่อสุขภาพนะคะตามแนวทางของกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนะคะก็แนะนำรหัสลับนะคะ2รหัสก็คืออันแรกคือ211นะคะอันที่2ก็คือ 1 211 นะคะก็คือว่าปริมาณอาหารที่แนะนำให้รับประทานในแต่ละมื้อนะคะถ้าเทียบ เท่ากับจานใบหนึ่งนะคะขนาดประมาณ9นิ้วนะคะแบ่งออกเป็น4ส่วนครึ่งจานเนี่ยก็ควรจะเป็นผักนะคะอีก1/4นะคะก็ควรจะเป็นข้าวแป้งอีก1/4ก็คือจะเป็นเนื้อสัตว์ซึ่งเน้นเนื้อสัตว์ที่ไม่ติดมันนะคะแล้วก็เราสามารถจะรับประทานอาหาร รับประทานผลไม้เสริมได้1ส่วนนะคะซึ่งเทียบเท่ากับจานรองกาแฟ1จานนะคะซึ่งถ้าเป็นผลไม้เป็นหั่นเป็นชิ้นๆก็ประมาณ 6-8 ชิ้นคำนะคะหรือถ้าเป็นผลไม้ที่เป็นผลขนาดกลางก็ประมาณ1ผลเช่นแอปเปิล1ลูกหรือว่าส้ม1ลูกนะคะถ้าเรารับประทานแบบนี้ก็จะได้สารอาหารครบถ้วนทั้ง5หมู่รวมทั้งวิตามินและแร่ธาตุโดยไม่ต้องรับประทานวิตามินและแร่ธาตุเสริมค่ะส่วน661นะคะ6แรกก็คือน้ำมันไม่ควรเกิน6ช้อนชาต่อวัน6ที่2ก็คือน้ำตาลไม่ควรเกิน6ช้อนชาต่อวันนะคะแล้วก็1ก็คือเกลือไม่เกิน1ช้อนชาต่อวันหรือเทียบเท่ากับน้ำปลาหรือซีอิ๊วนะคะไม่เกิน3ช้อนชาต่อวันค่ะจริงๆนะคะการรับประทานอาหารเพื่อลดน้ำหนักเนี่ยรับประทานอาหารได้หลายแบบนะคะหลากหลายก็คือซึ่งเป็นเรื่องพฤติกรรมการกินที่เหมาะกับแต่ละคนนะคะ ดังนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะเลือกวิธีการกินที่เหมาะกับเรานะคะเพราะฉะนั้นก็คือโดยอยู่ที่พื้นฐานที่ของการได้รับสารอาหารครบถ้วนทั้ง5หมู่นะคะก็คือแล้วแต่นะคะก็เปิดกว้างเพราะว่าการที่ทำให้น้ำหนักลดได้เนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่สารอาหารตัวใดตัวหนึ่งแต่อยู่ที่พลังงานโดยรวมค่ะ